นี่เป็น EP 2ครับ เชฟโลครับ
ครับผม
ซีมือครับ
สวัสดีครับผม กะมื้อนี้ได้มารังสรรค์เมนูลาบเป็ดเฮาเนาะครับได้มี3เมนูเลยล่ะมีต้มมีลาบแล้วก็อ่ำเนาะ
ครับ
ของบ้านเฮาครับการันตีว่า จาก อาจารย์เพิ่น
เลย
การันตีว่าจากอาจารย์เพิ่น
ใช่ป่ะครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับผมว่าจะไรว่าได้แซ่บไรครับ
<laughs>
ย่านเคอ
ครับ นี่ครับ
มึงกินเอาครับคุยเอาคำยังไงครับ
เมื่ออาจารย์เมื่อกี้นะ
มันสิเบิร์ดครับ
อ่ะ
การันตีอีก คนครับ
เสียตองครับ
จากไก่อบโอ่ง
มาจากใกล้โอวงอยู่นะ
สูตรชาววัง
สุสาโอสุสาวัง
มื้อนี้
ตอนหน้ากัน
มาถึง ลาบเป็ด
เป็ด
ตำเป็ด ที่แฟนๆขอมาเนาะ ก็เลยจัดให้มื้อนี้
แมนครับแมน อาจารย์นะ
บ่คิดว่ามันบ่น้อยหน่าไก่อบโอ่งเลย สุดยอดครับ
กินเอาไว้ยีนี่
กินหลายคำแล้วเด้
<laughs>
กินหลายคำแล้ว บ่ต้องเฮ็ดประกันขึ้นปลาเพิ่นเด้อ คันเฮ็ดประกันนี่มันแสบคักโพด เดี๋ยวค่อยค้านใจนะ โอเค
นะครับ <coughs> นี่คือ ไอ้เพิ่นคือเป็นเชฟใน ช่อง YouTube ผมนะครับ ให้เพิ่นซิม ยืนยันอีกครับ อีกเท่านึงครับไอ้ไส้
มันชิมต้มก่อนชิมต้มก่อน
โอ้ซิมตรงก่อนบ่ครับ
เดี๋ยวเป่าแม่มัน
แขวบ่มี
จะเย็นนี่
มันชิมต้มก่อน
นี่
เป็นไงครับ
เป็นไง
ฮ้อนนั่นสิว่า
เขาจึงบอกว่าแซ่บ
นี่มา
แซ่บแบบถือกลิ้นนิดเดียวนี่หูเลยว่าแซ่บ
อื
มันสิฮ้อนว่าไปฮอดใส่โคตรสุดท้ายเลย
ม
โอ้ย
<laughs> นี่แหละสุดยอด
แซ่บจริง
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ครับบรรยากาศครับ
เรามีความสถานการณ์เรา
เดี๋ยวเชฟโลว่าท่านได้ซีมอยู่ครับเอาเชฟโล
ครับผม
ว่าในเสียมจังได๋คือสิฮู้ว่าแซ่บ
เข้ากับมา
บอเชฟโลท่านกินแบบอันนี้นะ
ครับ เข้าจิ้มแบบลาบก่อน
เป็นไงเชฟ
มันกระเด็ดอยู่แล้วครับ ฝากไว้ครับ
เด็ดจนเต็มจาน
ฝากไว้เลย
อืม
ให้กดไลค์กดแชร์ ลองชิมมึง ลองเอาไปเฮ็ดมึง
อืม
ลองทำมึง
ครับ
สูตรที่ผมเฮ็ดไป
อืม
บ่ได้ยาก
อืม
แล้วก็ มันก็บ่ได้ง่ายแต่ว่ารสชาติมันดี
เว้ย ว่าอยากว่ากินว่าไงวะ
ครับ ม
แต่ว่าจะปันการไปเลย
ันเฮ็ดแบบ
ง่ายๆ
มันง่ายๆที่แบบที่เฮาเฮ็ดได้แต่ว่าคนอื่นมันสิเบิ่งว่างายากเป็นลาบเป็ดนี่มันเฮ็ดยาก
เอ้า
ครับ
เพราะว่าเนื้อมันจะเหม็นจะกุยไง แต่ว่าเฮาเฮ็ดไปแล้ว
ครับ
เอาตามสูตรที่ผมให้ไป
<coughs> ครับผม
ตามสูตรที่ผมเฮ็ดไป
นี่ครับเชฟโลแน่นอนครับเชฟโล
ตามสูตรที่เป๊ะๆ ที่ตวงให้เฮ็ดให้มันง่ายที่สุดแล้ว ลองไปเฮ็ดแล้วไปทำมึงครับแล้วคุณจะเอาไปเปิดร้านได้ ไปเฮ็ดได้คือกัน
เพราะว่าเชฟโลมาจากประเทศ
ครับผมมาเล
มาเลครับ
ตามมาครับลองเฮ็ดเบิ่งครับ
ครับ
แล้วเรามาชิมอีกเมนูหนึ่งครับอำ
ครับ นี่ครับ ขาดอะไรครับ
ขาดบ่ได้ครับเป็นภาคอีสานเฮา
ภาคอีสานมันเฮา
จะบอกให้มันว่าแบบ
ใช่ไหม
แต่พอแต่แม่เฮาก็มากินแซ่บซำนี้ ถึงมาฮอดเฮามันแซ่บซำนี้ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อ เฮ็ดเบิ่งครับเฮ็ดทั่วๆกันเบิ่ง เว้าขานต่อๆกันไปว่ามันแซ่บมันคักอีหลี
ครับ
ฝากด้วยนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้ไป แล้วใต้สคริปต์มาครับอยากให้ผมเฮ็ดเมนูใดครับใต้สคริปต์มาเลยครับ นาย ออน ทัวร์ จัดมาเลยครับจัดมาครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอาเอ็ด ถือไป ครับมาเจ้าของซองกินก่อนมา มาเลยครับบ่สามารถหรอก ครับ เพิ่นย่างกล้องมานะโอ้ได้กินเอาไว้ เอาไว้
เฮ้ยตักลำเนี่ยไปกินอำเนาะ โอ้นี่แม่นแล้วแม่นแล้วนี่
นี่ มาเบิ่งครับ
นี่
เบิ่งมา ตามมาตามมาตามมา
อืม
ตามละ
จิ้มเลย
โอ้สุดยอดเลยว่ะต้มเลย นัวอีหลีว่ะ
นะครับ
ต้ม
ได้ป่ะ
เจ้าพริกเนี่ย
หมดลงไป
พริกหน่วยนึง
แตงเครื่องเคียง
มัน เพราะว่าสูตรนี่มันใส่
ลงไป
มันต้องใส่
นี่
<laughs>
ทีเด็ด
กัดเครื่องบ่ได้ครับกัดเครื่องเผ็ด
ม้วนใส่ม้วนใส่
ให้เอาติดตามแน่ตัวครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้าอยากเบิ่งคลิปอื่น ต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สคริปต์มาครับอยากให้น้ำตัวให้หยังให้หยังให้หยัง
มีซอไอ้กับซับแล้วตะไคร้
บอกครับ ขอบคุณครับ
ซับแล้ว
อย่าลืมครับ แต่สคริปต์มาอยากให้น้ำตัวเห็นหยังเห็นหยัง อย่าลืม คุยกันได้ในตัวบอกมาได้ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับดู